หลักการก็คือ อย่าไปทำบาปแล้วทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมและทำจิตให้ผ่องใสอันนี้เป็นหลักการ
อาครับ ครับ
วิธีการมี6อนุปบาโดอนุปคาโตปาติโมเคจะสังวโรมัตตัญญุตาปตัสมิงพัญญตะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานุสาสนังก็คืออย่าไปว่าร้าย
ครับ
อย่าไปทำร้าย ให้สำรวมในศีลปาติโมกข์
ครับ
ให้รู้จัก การบริโภคอาหาร
ครับ ครับ
บริโภคกามบริโภคสิ่งนี้ครับ แล้วก็ <coughs> อุดมการณ์มี4
อ๋อครับ
อุดมการณ์ก็คือ มีความเพียรเผากิเลสให้ความเป็นสมณะให้อยู่ในเสนาสนะสงัดแล้วก็มีพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด
อ๋อครับครับ
อันนี้พระพุทธเจ้าแสดงนี่คือหลักการ3วิธีการ6และก็อุดมการณ์4ของพุทธศาสนาให้พระสงฆ์ 1,250 รูปและพระสงฆ์ต่อๆไปให้ไป ประกาศสัจธรรมประกาศหลักการวิธีการและอุดมการณ์ของพุทธศาสนาว่าเป็นอย่างนี้
ครับ ครับครับครับ
คือตรงนี้
อ๋อครับ
ฉะนั้น เมื่อ
อันนี้มาแล้วเนี่ย
วันที่พุทธเจ้าแสดงตัวนี้ก็คือวันมาฆบูชาก็คือวันที่ ปีนี้น่าจะเป็น เดือนมีนาวันที่ 3มีนาวันที่3 ปกติ
เดือนมีนาครับ ครับ ไม่ใช่ ปกติเมื่อวานนี้แล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ตอนนี้ปีนี้เขาเลื่อนไปมีแปด
ไม่ใช่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นมัน
สองหนใช่ไหมครับ
แปดสองหนเป็นอธิกมาสครับ
นี่ไงบ้างของปีที่แล้วหรือของปีนี้นะครับ
ปีนี้
ของปีนี้ใช่ไหมครับ
เป็นแปดสองหนปกติก็จะนี่แหละเดือนกุมภาเนี่ยวันที่เนี่ยวัน
ครับครับ
ที่ผ่านไปแล้วเนี่ยวันพระที่แล้วเนี่ย
ครับครับ
<laughs> แต่ว่ามันต้องลดลงไป1 เดือน
ครับ
นั่นแหละคือเป็นหลักการนับอะไรเขา
ครับมาครับบูชาจะมีทุกประเทศไหม
มีอันนี้เขาก็มีจัดงานอยู่นี่ครับ
ที่นี่ก็มีใช่ไหมครับ
มี
มาฆบูชาจัดเดือนหน้าครับในปีนี้ใช่ไหม
วันที่ 3มีนา
คนคงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็เยอะเยอะก็จะมีเณร อินเดียบวช
ครับ
ประมาณ300กว่ารูปนะ
ครับครับ
บางปีก็500แล้วแต่
บทที่หนึ่งตรงนี้เหรอครับ
<laughs> บวชนี้แหละ เขาก็มีกิจกรรม
อ๋อ ครับ
มีกรรมบวชนี้
อ๋อนี่ที่จริงมีวิสุทธิสีมาเหมือนกัน
มีนี่เนี่ยมีนี่ให้สีมาบวชได้ตรงนี้
บวชได้
บวชได้
อันนี้ของอินเดียมาตั้งหรือว่าใคร
ก็มีพระเถรานุเถระเป็น ของ มติของ ผู้ที่ เขาเรียกว่ามีหน้าที่มีบทบาทมีอะไรเขาก็มาด้วย
ครับ อันนี้ไม่ใช่ของคณะสงฆ์ไทยมาตั้งใช่ไหม
ของไทย
อ๋อของไทยเหรอครับ อ๋อ
คือแต่ก่อนก็เป็นเนินดินธรรมดาแต่ว่าเขาก็ทำให้มันเป็นอะไรขึ้นมา
อ๋อ นี่คณะสงฆ์ไทยนี่มี บทบาทพอสมควรนะครับที่พุทธศาสนาในอินเดียนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อันนั้นก็
ครับ
ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ
ครับอย่างพระพุทธรูปเนี่ย
อันนี้ก็มีในยุคหลังนะยุคหลัง
อันนี้สร้าง
ยุคหลัง
ขึ้นสมัยหลังใช่ไหมครับ
ยุคหลัง ยุคหลังเพราะว่ายุคแรกนั้นจะมีพ.ศ.
ครับ
500ยุค500แล้วก็มา ทวารวดีแล้วก็สมัยคุปตะ
ครับ
สมัยปาละ ก็มี 500แล้วก็กุสินารานี่600แล้วก็ทวารวดี700แล้วก็สมัยปาละหลวงพ่อปฐมเทศนา
ครับครับ
หลวงพ่อพุทธเมตตาหลวงพ่อองค์ดำนี่เป็น900สมัยปาละ
อ๋อ ครับ
แต่องค์นี้ก็ไม่ได้ยืนยันว่า ในยุคไหนนะ
ครับครับ
แต่สิ่งสำคัญเนี่ยพุทธรูปเนี่ยจะมีในยุคพ.ศ.
อ๋อ 500
500สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็ไม่ทำนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ตอนที่